สวัสดีครับนักศึกษาชาวเถินเทคโนโลยี ก็ ครั้งที่แล้วนะครับ สำหรับชั้นปีที่สองเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวและการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยวิธีแยก องค์ประกอบแยกตัวประกอบครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยวิธีใช้สูตร นะครับใช้สูตรนี่ ง่ายๆนะครับพวกเราก็ไปดูที่มาที่ไป นะครับ คือสูตรเนี่ยมันก็มาจากสมการนี่นะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ นะฮะเขาก็ ใช้วิธีการแก้สมการนะครับคุณสมบัติของความเท่ากันของสมการ นะฮะ อย่างเช่น อันแรก นะครับบรรทัดที่สองเขาเอา a ไปหาร นะ a ไปหารทั้งหมดเลยทุกตัวนะครับก็จะได้ x a หายไปเห็นไหมครับ จากนั้นเขาก็ย้าย c มาอยู่ฝั่งนี้ ย้าย c ส่วน a มาอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นลบ c ส่วน a นะ x กำลังสองบวก bx กำลังต้องอยู่ตรงนี้ จากนั้นเขาก็เอา b ส่วน สอง เอ วงเล็บกำลังสองมาคูณทั้งสองข้างแล้วมาบวกเข้าทั้งสองข้าง เอ๊ะเอามาบวกทำทำไรนะครับก็เพื่อที่จะให้สมการนี้เป็นสมการ หน้าบวกหลังกำลังสอง นะฮะเป็นหน้าบวกหลังกำลังสอง ค่าของหน้าบวกหลังกำลังสองเนี่ยมันจะมาจากหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะถ้าเราตามทันหรือเข้าใจพื้นฐานคณิตศาสตร์มาก่อนหน้านั้นก็จะ เข้าใจในประเด็นตรงนี้นะครับ ก็ใช้คุณสมบัติของการบวกคุณสมบัติของการ หารคุณสมบัติการคูณนะครับคุณสมบัติการกระจาย นะของความเท่ากันของสมการ ท้ายสุดเขาก็ได้สูตรนี้ขึ้นมาว่า x เห็นไหมครับ x พวกเราไปไล่ดูเองนะครับตรงนี้ เป็นที่มานะครับสูตรยังไงก็ต้องมีที่มา ที่มาของสูตรสำคัญ นะครับเพียงแต่ต้องไปนั่งทำความเข้าใจ การบอกกล่าวตรงนี้นะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งเพียงแต่ว่า อยากจะแนะนำให้ไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับ ไปนั่งดู แต่ถ้าไม่นั่งดูไม่อะไรก็ จำสูตรไว้เลย นะ จำสูตรไว้เลยตรงนี้ ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่สองส่วน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นี่คือสูตรหาค่า x ครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเราหาค่า x ด้วยการแยกตัวประกอบ แต่ครั้งนี้ ไม่แยกละแทนค่าเลย นะครับแทนค่า a a คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง b คือสัมประสิทธิ์ของ x นะฮะตัวแปร x ที่มีกำลังแค่หนึ่ง แล้วก็ c คือค่าใดๆนะครับ ก็ เอามาทำหาค่า x ได้ นะครับ ก็มีข้อสังเกตหรือหมายเหตุไว้ว่าถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก็คือตัวนี้ข้างใน square root เนี่ยนะครับ มีค่ามากกว่าศูนย์จะมีทำให้ x มีสองค่า แต่ถ้ามันมีค่าเท่ากับศูนย์ x มีค่าเดียว แต่ถ้ามันมีตรงนี้นะครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ตรงนี้เนี่ย ถ้ามีค่าน้อยกว่าศูนย์ มันไม่ใช่จำนวนจริงแล้วนะเป็นไปไม่นะครับเพราะว่า ค่าที่อยู่ใน square root เนี่ยต้องเป็นบวกเสมอ นะครับถ้าเป็นลบมันก็ ไม่ได้นะครับ จากนั้นเรามาทำกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับเขาให้สมการ กำลังสองตัวแปรเดียวมาแล้วให้เราแยกค่า สัมประสิทธิ์หรือค่าใดๆที่อยู่หน้าของตัวแปร นะครับออกมาเพื่อทดสอบว่าเราเนี่ยเข้าใจดีไหมอย่างเช่น ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งก็แยกมาสิครับว่า a คือห้า b คือบวกสามนะคือสามเนี่ยนะครับ c ก็คือลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งตรงนี้ นะครับก็เขียนลงมา เดี๋ยวเราไปเฉลยกันในตอนต่อไปนะครับอันนี้ผ่านไปก่อนวันนี้ฟังทฤษฎีก่อนล้วนๆวิธีของสัปดาห์นี้ แล้วค่อยไปนั่ง ทำ นะฮะไปนั่ง ทำแบบนั้นทีเดียวแล้วก็ค่อยไปดูเฉลยกันตอนท้ายชั่วโมงนะครับ ดูจากตัวอย่างที่สิบสามนะครับเขาให้ค่า มีอยู่สามข้อนะฮะ ดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง x กำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบสอง x กำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ วิธีทำก็ง่ายๆครับแยกออกมาครับ ว่า a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไร ในที่นี้ก็คือ a คือเท่ากับหนึ่ง b คือเจ็ด c คือสิบสอง นะเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นจากสูตรนะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ นะรากที่สองของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ สูตรนี้ใครพูดบ่อยๆก็จะจำได้นะครับ เหมือนอาจารย์ผม พูดตอนนี้เนี่ยพูดจนจำได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ ท่องได้ก็ท่องไปนะครับท่องไม่ได้ก็พยายามจำให้ได้แล้วกันนะครับ เออเขาก็แทนค่าไปเลยนะครับ b ก็คือลบเจ็ด ลบ b b ก็คือเจ็ดนะครับก็คือลบเจ็ดนะฮะ บวกลบนะ b กำลังสองก็เจ็ดกำลังสองลบ สี่ เอ ซี สี่ เอ คือหนึ่ง c คือสองคือสิบสองนะครับไม่ใช่ตัวนี้เขาเขียนสองแต่จริงแล้วมันคือสิบสองนะ หารด้วย สอง เอ ก็สองนะครับ หารมาปั๊บมันก็จะได้ ลบเจ็ดบวกลบรากที่สองของสี่สิบเก้าลบสี่สิบแปดก็จะได้เท่ากับสองหารด้วยสองนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นลบเจ็ดบวกลบหนึ่ง ลบเจ็ดบวกหนึ่งก็เท่ากับลบหกหารสองก็คือลบสาม ลบเจ็ดลบหนึ่ง ก็คือลบ แปดหารสองก็คือลบสี่นะครับนี่ข้อที่หนึ่ง ดูข้อที่สอง สาม x กำลังสองลบสี่ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะฮะข้อนี้ก็ เราก็แยกออกมาครับ a เท่ากับสาม b เท่ากับลบสี่นะฮะเอาเครื่องหมายมาด้วยนะ c เท่ากับหนึ่ง นะครับถ้าเป็นบวกไม่ต้องเอามานะถ้าเป็นลบเอามาด้วย จากสูตรนะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่สอง b กำลังสองลบสี่ ac นะครับก็ มาแทนค่านะครับก็แทนค่าลงไปนะครับอันนี้ตัวที่แทนค่ามีอะไรบ้างเช่นนี่ลบสี่นะครับ b คือลบสี่นะฮะก็บวกลบลบสี่กำลังสองลบสี่สามปุ๊บนะฮะก็ได้ค่ามานะครับก็เป็นอย่างที่เราเห็นนี่นะครับ ก็นั่งศึกษานะครับดูตัวอย่าง เขาก็แทนค่ามาก็ได้สี่บวกลบรากที่สองของสิบหกลบสิบสองส่วนหก นะฮะ สิบหกลบสิบสองก็คือสี่ก็คือรากที่สองก็คือสี่ สี่ รูทสี่ก็คือเท่ากับสองนะถอดรูทออกมาก็คือสอง การถอดรูทก็คือสี่ก็คือสองคูณสองนะฮะถ้าสองคูณกันซ้ำกันสองตัวก็ ออกมาได้เลยนะฮะไม่ต้องใส่ square root นะ ก็ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น สี่นี่ก็คือสอง สองนะฮะ คูณ สองนะครับ นะสองคูณสองพอสองคูณสองมันก็ได้สี่ แต่ถ้ามันอยู่ใน square root ก็หยิบสองมาแค่ตัวเดียวถ้ามันซ้ำกันนะครับนี่คือวิธีถอด square root หาตัวที่มันซ้ำกันมาคูณกัน นะ เพราะนั้นก็ได้มาสองนะครับก็สี่บวกลบสองเท่ากับหกหารด้วยหกนะครับ สี่บวกสองเป็นหกก็หารหกก็คือหนึ่ง สี่ลบสองเท่ากับสาม สี่ลบสองเท่ากับสองนะครับ สองหารหกก็หนึ่งส่วนสามนี่คือคำตอบ นะฮะ ดูข้อที่สามนะครับก็เดิมนะครับพวกเราลองนั่งนั่งดูช้าๆนะครับทำความเข้าใจ ดูตัวอย่างนะครับ คณิตศาสตร์นี่ แบบที่ง่ายที่สุดในการเรียนคณิตศาสตร์ก็คือ ทำเหมือนเขาทำเหมือนตัวอย่าง นะครับทำเหมือนตัวอย่าง เรายังถ้าไม่ชำนาญมากก็ทำเหมือนตัวอย่าง ถ้าชำชำนาญมากขึ้นก็ไม่ต้องทำเหมือนตัวอย่าง ก็แทนค่าเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็ แยกมาก่อนเออ a เท่ากับสองนะ b เท่ากับลบสี่นะ c เท่ากับลบสามนะ นะแต่ถ้าใครชำนาญมากๆก็ จำสูตรได้แล้วก็มาแทนค่าในนี้เลยนะฮะ ลบสี่คือ b b นี่คือ a นี่คือ c นะครับนี่คือ a ก็ ปั๊บก็ออกมาได้เลย เพราะฉะนั้น x เท่ากับสี่บวกลบสิบหกบวกยี่สิบสี่ก็คือลบรูทสี่สิบนะฮะ นะครับส่วนสี่ ถ้าได้อย่างนี้รูทสี่สิบก็คืออะไร อ่ะ ก็ถอดออกมา ถอดรูทออกมา รูทสี่สิบนี่ก็คือ สอง คูณ นะฮะ สอง คูณ สิบ สังเกตนะครับสองเห็นไหมครับ ซ้ำกันสองตัวเอาออกมาได้ เหลือตัวเลขตัวเดียวคือเลขสิบ เพราะนั้นก็เป็นรูทสิบ สี่บวกลบสองรูทสิบ นะ คราวนี้ ไอ้สี่บวกลบรูทสองส่วนสิบหารด้วยสี่เนี่ยไอ้สองตัวนี้แยกออกมาอีกได้ เขาก็แยกให้ดูนะสอง คูณสองบวกลบรูทสิบ สองตัวนี้ตัดกับสี่ตัวนี้ได้ก็เหลือสองเห็นไหมครับ สองหายไปก็เหลือสองสองบวกลบรูทสิบส่วนสอง ก็คือตัวที่ไม่มีสามารถทอนได้อีกแล้วไม่สามารถที่เอาอะไรมาตัดหรือดัดแปลงได้มากกว่านี้แล้ว นะมันได้แค่นี้ ก็ ดังนั้นค่าของ x ก็คือสองบวกรูทสิบส่วนสองกับสองลบรูทสิบส่วนสอง นะครับ มีค่าออกมา ถ้าอยากตรวจสอบก็เอาไปแทนค่าดูได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้อยาก คูณนะครับคงจะเสียเวลา แต่ถ้าพวกเรามีเวลานั่งศึกษากันจริงๆก็สามารถเอาไปแทนค่าเอาค่าที่ได้นะครับไปแทนค่าในตรงนี้ค่าออกมามันจะ ถูกต้องนะครับ ก็นั่งทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม ต่อ นะฮะ สามจุดสาม ต่อไป แต่ เราก็ยังไม่เฉลยนะครับ เราจะอธิบายทฤษฎีให้หมดนะครับใน ตรงนี้แล้ว ก็จะได้ว่างให้พวกเรานั่งทำโจทย์นะครับแล้ว สุดท้ายก็มาดูเฉลยด้วยร่วมกันนะครับมาเฉลยร่วมกัน ก็ลองดูว่าแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม นะครับก็ให้หาค่า x นะครับโดยใช้สูตรนะครับก็แทนค่าในสูตรเดี๋ยวเราก็มามาเฉลยกันต่อ นะครับมีอยู่สี่ข้อ น้อยมากนะครับมีโจทย์แค่สี่ข้อเองก็นั่งทำแป๊บเดียว นะใช้เวลาไม่น่าจะเกินสิบหรือยี่สิบ สิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ วิธีการแก้โจทย์ นะครับ หนังสือเขาก็ให้โจทย์มาเพื่อให้เราแก้ การทำโจทย์สมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือการแก้โจทย์ทางคณิตศาสตร์มันเหมือนกับการคิดวิเคราะห์ นะเด็กไทยคิดวิเคราะห์ไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าตีโจทย์ไม่ค่อยได้นะครับ โจทย์สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกับโจทย์ชีวิตมันก็คล้ายๆกัน สามารถเอามา apply กันได้เขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาโจทย์เขาใช้วิธีการแก้ปัญหาของ POLYA นะ POLYA Problem Solving Step นะ ก็มาอย่างไงเนี่ย ก็โอเคนะครับเขาบอกเป็น POLYA ก็เป็น POLYA เชื่อเขาไปก่อนนะแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ว่ามันใช่ไหม ไว้มีอยู่สี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือทำความเข้าใจปัญหาก่อน นะครับก็เหมือนชีวิตเรานะครับเรามีปัญหาตรงไหน นะครับเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหาก็ดูความเข้าใจว่าปัญหาของเราคืออะไร นะครับปัญหาที่เราเรียนไม่เก่งไม่ใช่เพราะเราสมองไม่ดี แต่เพราะเราไม่ยอมอ่านหนังสือนี่เป็นปัญหา นะ ลองอ่านหนังสือดูสิครับเราจะเก่งมากขึ้น นะ วางแผนแก้ปัญหา นะครับจากนั้นเมื่อเข้าใจปัญหาก็วางแผนการแก้ไขปัญหา เข้าใจปัญหาว่าตัวเองเรียนหนังสือไม่ค่อยได้อ่านหนังสือก็ลองวางแผนแก้ปัญหาโดยการอ่านหนังสือเพิ่มเติมขึ้นมา หรือนั่งเวลาจัดตารางเวลาทำแบบฝึกหัดเพิ่มทำตรงนู้นเพิ่มทำตรงนี้เพิ่ม นะครับมันก็จะทำให้เราเรียนหนังสือได้เก่งขึ้น เข้าใจอะไรได้มากขึ้น นะครับ ขั้นตอนที่สามดำเนินการตามแผนขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบคำตอบนะครับก็คือการประเมินคำตอบว่าถูกต้องไหมก็คงไปอ่านรายละเอียดดูนะครับ มาดูตัวอย่างที่สิบสี่ ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่งนะครับแขกที่มาในงานจะจับมือทักทายกันเป็นธรรมเนียมนะครับเวลามา แขกก็ทักทายกัน ถ้ามีการจับมือทักทายกันสองร้อยสิบครั้งอยากทราบว่าจำนวนแขกที่มาในงานมีทั้งหมดกี่คน นะครับก็คงจะ คือคนเรานะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่า เป็นคนทำงาน ก็รู้จักสังเกตนะครับนายคนนี้ก็ ไม่รู้อาจจะทำอะไรดีก็ไปนั่งนับดูว่า คนเราจะจับมือกี่ครั้งนะฮะ แล้วก็อยากรู้ว่าจำนวนคนมีเท่าไหร่ แขกที่มาในงานสมมตินะครับก็ตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับแขกที่มาในงานมีจำนวน x คน แขกแต่ละคนก็จะจับมือทักทายกัน นะก็ x ลบหนึ่งครั้ง ใช่ไหมครับเพราะคงไม่จับมือกับตัวเอง นะ ใช่ไหมครับ การมีการจับมือทักทายกันสองร้อยสิบครั้ง แน่นอนครับการจับมือ กันนั้นก็คือเอามาคูณกันนะครับก็คือว่า เอา จำนวนคนทั้งหมด มาคูณกัน กับ x ลบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัดตัวเองออกนะครับ ก็จะเท่ากับสองร้อยสิบ นะ เพราะฉะนั้น x กำลังสองลบ x เท่ากับสองร้อยสิบ สูตรตรงนี้มาจากไหนครับ x คูณ x ลบหนึ่งในการจับมือทักทายกันมันก็คือมาจากความ น่าจะเป็นนะครับก็คือว่า อย่างเช่น เราแทงลูกเต๋าลูกเต๋าสองลูกนะครับ นะลูกเต๋านะมีหกด้าน ก็บอกว่าแต่ละด้านเนี่ยจะมีโอกาสในการออกลูกเต๋าออกมา ด้านนี้เท่ากับ สามสิบหกครั้ง นะก็คือหกคูณหกนะครับหกด้านด้านเพราะเขาออกด้านเดียวกันได้ แต่นี่ออกด้านเดียวกันไม่ได้คนตัวเรา จับ มือตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องลบออกหนึ่งครั้งนะฮะ x ลบหนึ่งนะครับ ก็เป็น x กำลังสองลบ x เท่ากับสองร้อยสิบ นะครับก็ x กำลังสองลบ x ลบสองร้อยสิบเท่ากับศูนย์ เครื่องหมายข้างหลังเป็นลบ ก็แสดงว่าสองวงเล็บแยกตัวประกอบ มีเครื่องหมายแตกต่างกัน เครื่องหมายตัว สมการตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่งข้างหน้าเป็นลบก็แสดงว่าเครื่องหมายลบมีค่ามากกว่าเครื่องหมายบวกนะครับ เวลาแยกตัวประกอบนะครับลบสิบห้ากับยี่สิบสี่นะครับเท่ากับศูนย์ นั่นคือ x ลบสิบห้าเท่ากับศูนย์ x เท่ากับสิบห้ากับ x บวกสิบสี่เท่ากับศูนย์ x เท่ากับลบสิบสี่ คำตอบก็คือจำนวนแขกที่มาในงานมีจำนวนสิบห้าคน คงไม่เอาลบสิบสี่มาตอบนะครับ ว่ามีลบสิบห้า สิบสี่คน คงไม่ใช่นะครับก็มีสิบห้าคน ดูโจทย์ข้อที่ตัวอย่างที่สิบห้านะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวสิบห้านิ้วตรงข้ามยาวสิบห้านิ้ว ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาวมากกว่าอีกด้านหนึ่งอยู่สามนิ้ว จงหาความยาวด้านประกอบมุมฉากนะครับ ก็ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว x นิ้วอีกด้านหนึ่งก็ต้องยาว x บวกสามนิ้วนะครับเพราะว่ามากกว่าอยู่สามนิ้ว ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสิบห้านิ้วบอกมาสามค่า ให้เราหาค่า x กฎของพิทาโกรัสนะครับ เขาก็บอกว่า เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองจะเท่ากับ เอ ซี กำลังสอง นะ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองเนี่ยบวกกัน จะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนะฮะ เห็นไหมครับก็ได้ x บวกสามกำลังสองบวก x กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสอง ก็จะได้ สอง x กำลังสองบวก หก x ลบสองร้อยสิบหกเอ๊ะมาจากไหน นี่เขาก็คิดเร็ว x กำลังสองบวก หก x บวก x กำลังสอง x กำลังสองบวก x กำลังสองก็คือ สอง x กำลังสอง หก x ก็ยกมาเลยไม่มีตัวบวกด้วย บวกเก้าย้ายตัวนี้มาสองร้อยยี่สิบห้าย้ายมานี้ ก็เป็นลบสองร้อยยี่สิบห้าบวกเก้าก็เป็นลบสองร้อยสิบหกเท่ากับศูนย์ ดูแล้วเนี่ย เอาสองหารทั้งหมดได้เป็นเลขคู่ทั้งหมดสองหารนะครับ ก็เป็น x กำลังสองบวก สาม x ลบหนึ่งร้อยแปดเท่ากับศูนย์ นะฮะ ก็ถอดออกมา อะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยแปดแล้วบวกกันเท่ากับสาม นะ ข้างหลังเครื่องหมายข้างหลังเป็นลบก็มีเครื่องหมายสองอันเป็นลบ เครื่องหมายด้านบวกต้องมีค่ามากกว่าด้านลบเพราะตัวกลาง มีเครื่องหมายนำหน้าเป็นบวกนะครับอย่างครับ ก็วิธีคิดนะครับ บางครั้งเราดูตัวอย่างเราต้องคิดด้วยนะครับว่าเขาได้มาอย่างไรนะครับ เขาก็ตอบว่า x เท่ากับเก้านิ้ว อีกด้านหนึ่งก็คือเก้าบวกสามก็คือสิบสองนิ้ว เขาก็ แทนค่า นะครับ นะแทนค่าดูก็เป็น เท่ากับสิบห้านิ้วด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับสิบห้านิ้ว ก็แทนค่าได้นะครับ ก็คิดดูตามนะเวลาดูตัวอย่างนะครับดูแล้วคิดตาม อ๋อก็ทำอย่างนี้อ๋อก็ทำอย่างนี้ แล้วเวลาเราไปทำแบบฝึกหัด เราก็ทำตามเขาเลย มันไม่ยากก็ทำตาม นะ ถ้าเราดูตัวอย่างแล้วเราคิดได้เราคิดตามเขาได้ ว่าเราก็ ไปเวลาทำก็ทำแบบที่ตัวอย่างเขาทำนะ อย่างเช่นข้อนี้
เหมือนกันนะครับ
สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแห่งกว้างสิบเมตรยาวสิบสี่เมตร กว้างสิบยาวสิบสี่ นะ มีถนนโรยกรวด กว้างเท่ากัน รอบนอกสนามคิดเป็นพื้นที่หนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตร ก็คือเราก็ดูปัญหาก่อนแล้วก็วาดภาพออกมาเห็นไหมครับนี่เขาวาดภาพออกมา ถ้าเห็นดวงนี้นะต้องวาดภาพออกมาเพื่อเราจะได้เข้าใจ นะ ถนนโรยกรวด กว้างกี่เมตรต้องการนี้ก็เขาคำถามอะไรเอาคำถามนั้นมาเป็น x เมตร ถนนโรยกรวดเนี่ยกว้าง เจ็ด x เมตร นะ เขาวาดภาพมานี่สิบสี่เห็นไหมครับสิบสี่เมตรคูณสิบเมตรกว้างสิบยาวสิบสี่ เอาถนนเพิ่มมาอีก นะเพราะนั้น เส้นสี่เหลี่ยมใหญ่ นะฮะ ด้านกว้างมันก็ต้องยาวขึ้นมาอีก สอง เอ็กซ์ ด้านยาวก็เพิ่มมาอีก สอง เอ็กซ์ นะฮะ นะสนามรวมถนนเห็นไหมครับ ก็เป็น สิบบวก สอง เอ็กซ์ ด้านยาวของสนามรวมถนนเป็น สิบสี่บวก สอง เอ็กซ์ เมตรนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของสนามรวม กับก็คือกว้างคูณยาวนะครับ สิบบวก สอง เอ็กซ์ คูณด้วย สิบสี่บวก สอง เอ็กซ์ ตารางเมตร พื้นที่สนามที่ยังไม่มีถนน ก็เป็น สิบคูณสิบสี่เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร พื้นที่ถนน ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตรที่เขาให้มานะครับ ก็ต้องมีความคิดนะครับแล้วพอวาดออกมาปั๊บเนี่ย มันก็จะได้ไอเดียเกิดขึ้นครับ สุดท้ายเขาก็ คูณกันนะครับ นี่อย่างนี้คูณนี่นี่ลบสิบร้อยเท่ากับร้อยสิบสอง ลบร้อยสี่สิบ อ่ามันก็เป็นหน้าคูณหน้าหลังคูณหลัง นะ แล้วก็หน้าคูณอ่าสิบ เวลาคูณกันนะครับเราแยกตัวประกอบ สอง เอ็กซ์ คูณ สิบสี่ เอ็กซ์ ก็เป็นสอง สี่ แปด สอง หนึ่ง เป็นสอง เป็นยี่สิบแปด สอง เอ็กซ์ คูณ สิบ เอ็กซ์ ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบแปดบวกยี่สิบก็เป็นสี่สิบแปด เอ็กซ์ นะครับ สิบสี่คูณสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ เห็นไหมครับสิบสี่คูณสิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคูณหลัง สอง เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง อันนี้ตัดไป ลบหนึ่งร้อยสี่สิบกับสี่สิบตัด ก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่สิบแปด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบสองนี้ย้ายมาเป็นลบหนึ่งร้อยสิบสองเมตรเท่ากับศูนย์ นะฮะ คือจริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบมันก็ สิบบวก สอง เอ็กซ์ คูณ สิบสี่บวก สอง เอ็กซ์ เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ บวกหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะคือพื้นที่ของถนนกับพื้นที่ของสนามหญ้า มารวมกันจะเท่ากับพื้นที่ของ ถนนรวมสนามหญ้าตรงนี้แต่เขาย้ายลบหนึ่งร้อยสี่สิบมาตรงนี้ ลบหนึ่งร้อยสิบสองตรงนี้ก็เท่ากับศูนย์นะครับที่บวกกันไว้ก่อนก็ได้นะ เมื่อนำสี่มาหารทั้งสองข้าง หารทั้งหมด ก็หารทั้งสองข้างตรงนี้มันเป็นศูนย์มันก็ต้องหารได้ศูนย์นะ ก็หารมาก็จะได้ x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบยี่สิบแปดเท่ากับศูนย์ อะไรคูณกันแล้ว บวกกันแล้วได้ครับสิบสองนะครับคูณกันได้เท่ากับลบยี่สิบแปด ก็คือสิบสี่กับลบสิบสองนะเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบสิบสี่กับสอง ตอบสองเมตรนะครับ เพราะคงไม่กว้างลบสิบสี่เมตรนะฮะ มาตัวอย่างข้อสิบเจ็ดนะครับ ซื้อผ้ามาเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าราคาลดลงเม็ดละสิบบาท จะซื้อผ้าได้เพิ่มอีกเมตร จงหาว่าซื้อผ้ามาทั้งหมดกี่เมตร ก็เป็นคำถามนะปริศนาถามเพื่อให้เราฝึกสมอง ให้เราคิด หาเหตุผลนะฮะ หาเหตุแล้วก็หาคำตอบ นะซื้อผ้ามาทั้งหมด x เมตร นะครับ ธรรมดานะแล้วราคาเมตรละเท่าไหร่ล่ะก็ เอาราคาที่ซื้อหารด้วยราคาจำนวนผ้า x x เมตร ถ้าผ้าราคาลดลงเม็ดละสิบบาทจะซื้อผ้าก็ได้เพิ่มอีกหกเมตรลดลงก็เอา หนึ่งพันสองร้อย x ลบสิบ ผ้าก็คือ x คือจำนวนผ้าทั้งหมดที่ซื้อมาทั้ง ก่อนถ้ามันลดลงก็บวกหกนะเพิ่มอีกหกเมตร นะก็ดูเนี่ยนะฮะก็คูณกันให้ดู พวกเราก็ลองนั่งดูกันไปช้าๆนะครับดูกันไป แล้วก็ สุดท้ายนะครับเขาก็ได้ ยี่สิบสี่กับลบสามสิบลบสามสิบผมไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะฉะนั้นซื้อผ้ามาทั้งหมดยี่สิบสี่เมตร พวกเราก็ลองนั่งนะครับทีละบรรทัดทำความเข้าใจ นะ แล้วก็นั่งทำแบบฝึกหัด ที่ สามจุดสี่ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ ก็จะให้เรา ทำก็มีทั้งหมดประมาณแปดข้อนะฮะ แปดข้อ นะครับ ก็ให้พวกเราลองนั่ง คิด นะ สักระยะหนึ่งนะครับอ๋อมีเจ็ดข้อนะครับเจ็ดข้อ นะ ก็ลอง นั่งสักพักนั่งคิดนะครับคิดเองถ้าไม่เข้าใจไปดูที่ตัวอย่าง นะครับไปดูตัวอย่างส่วนใหญ่แล้วโจทย์ที่เขาให้มาเราจะใกล้เคียงกับตัวอย่าง เพียงแต่อาจจะเปลี่ยน นะครับอย่างนี้ฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามั่ง อันนี้ก็สี่เหลี่ยมมุมฉากมุมหนึ่ง นะ หรือการซื้อของอย่างนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ลองไปประยุกต์ตัวอย่าง นั่งดูตัวอย่างแล้วก็เอามาใช้ในทำแบบฝึกหัด นะครับ แล้วไว้พบกันตอนเฉลยอ้าวมาดูสรุปก่อนก็ได้นะครับในบทนี้เนี่ยเขาพูดอะไรบ้างสรุปง่ายๆก็คือ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็จะมีรูปสมการทั่วไปคือ x กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ นะครับเมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆและ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับจำไว้ว่า a ไม่เท่ากับศูนย์ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนั้นก็แก้ได้สองแบบนะครับแบบหนึ่งแยกตัวประกอบแบบที่สองคือใช้สูตร นะครับ ก็เวลาเราแก้โจทย์นะครับ ก็พยายามนึกไว้นะครับทำความเข้าใจกับปัญหา วางแผนแก้ไขปัญหา ดำเนินการตามแผนตรวจสอบคำตอบนะครับให้ถูกต้อง ก็คงจะมีแค่นี้แล้วส่วนใครที่มีเวลาว่างนะครับกลับไปบ้านทำการบ้าน ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ลองไปดู ข้อสอบนะครับ ไม่ใช่ข้อสอบนะครับแบบทดสอบหลังบทเรียนนะครับ ซึ่งพวกเราต้องทำส่งอาจารย์นะครับ มีค่า สิบ คะแนน นะ ตอนสุดท้ายต้องส่งหนังสือที่ประกอบการเรียน และทุกข้อต้อง ทำตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราก็คงจะจบในเรื่องของ สมการกำลังสอง ตัวแปรเดียว อาทิตย์หน้าเราจะเรียนเรื่องเลขยกกำลังครับวันนี้เอาแค่นี้ สวัสดีครับ